เอาละครับก็สวัสดีกับ user ทุกๆคนด้วยนะครับผมนะอยู่กับผม OFFZA SKYNET นะครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับเทคนิคการอัพสกิลนะครับผมนะซึ่งสามารถใช้ได้กับทุกอาชีพเลย ไม่ใช่ว่าจะใช้ได้กับแค่เอ่อฮัสซินอาชีพเดียวนะ แต่ว่าผมจะเอาอาชีพฮัสซินเนี่ยเป็นตัวอย่างในการอัพสกิลครั้งนี้ครับผมอ่าสกิลที่สมสมควรที่ว่าจะอัพก่อนเนี่ยมันจะเรียงลำดับเลยผมเรียงมาให้เรียบร้อยแล้วก็คือ เราสมควรที่ว่าจะต้องอัพสกิลหมู่เป็นอันดับแรกก่อนเลยรองลงมาคือ damage ครับผมรองลงมาอีกคือสกิลสถานะครับอ่าไล่เรียงกันลงมาครับ ทำไมถึงจะถึงจะต้องเป็นสกิลหมู่ก่อนทำไมถึงจะต้องเริ่มเป็นสกิลหมู่ก่อน คนที่ทักษะน้อยๆเนี่ยส่วนมากเขาไม่อัพสกิลเพื่อมาไล่ฆ่าคนหรอกนะครับนะส่วนมากเขาก็จะไม่อัพมาไล่ฆ่าคนกันส่วนมากก็อัพสกิลหมู่เพื่อเอาไปฟาร์มมอนก่อนครับผมเอาไปฟาร์มมอนก่อนเราจะได้ฟาร์มมอนสบายแล้วก็สะดวกแล้วก็ง่ายขึ้นอ่ะ รองลงมาคือ damage ครับ damage อย่างเช่นสกิลสกิลวงแคบนิดนึงหรือว่าสกิลด้านหน้า แต่ว่ามันมี damage ที่สูงอ่ะอย่างเช่นสกิลนี้ครับ สกิลแตกร้าวของฮัสซินเนี่ยเป็นสกิลด้านหน้าครับแต่ว่ามีความ แรงมากๆนะจริงๆคือเป็นสกิลอีกหนึ่งสกิลเลยที่แรงมากๆอ่ะสกิลนี้ผมจะให้เป็นสกิล damage แล้วกัน ส่วนสกิลสถานะเนี่ยสถานะเนี่ยเอาไว้อัพท้ายสุดเลยครับเพราะว่า เราต้องอัพสกิลที่มาฟาร์มมอนก่อนเพื่ออะไร เอามาฟาร์มเวลเอามาฟาร์มทักษะเราจะได้ฟาร์มสบายมากขึ้นอ่าอะไรประมาณนี้ครับผมโอเค อย่างที่ผมบอกครับผมจะเอาฮัสซินเนี่ยเป็นตัวอย่างในการอัพนะครับผมนะ มาเดี๋ยวเรามาลองดูกันก่อนเลยว่าจะอัพสกิลอะไรก่อนในอาชีพฮัสซินนะจ๊ะ โอเคสกิลหมู่สกิลหมู่ของฮัสซินเนี่ยมีหลายสกิลนะไม่ว่าจะเป็นหมู่รอบตัวสกิลหมู่ด้านหน้านะมีเยอะนะครับผมนะแต่ว่าสกิลที่ว่าสมควรที่ว่าจะอัพเนี่ย ถ้าเป็นไปได้เนี่ยพยายามอัพสกิลหมู่แล้วก็บวก damage เข้าไปด้วยก็ง่ายๆก็คืออัพสกิลหมู่แล้วก็เป็นสกิลหมู่ที่มี damage สูงด้วยอ่ะอย่างเช่นของฮัสซินนี่ก็จะเป็นสกิลนี้ครับผมยมยมทูตจุติฮะสกิลนี้บอกเลยว่ามี damage ที่แรงมากนะอ่ามี damage ที่แรงมาก แต่ว่าถ้าเกิดคุณเลเวลน้อยเนี่ยเลเวลยังไม่ถึง หกสิบ เนี่ยคุณก็จะอัพได้ถึงประมาณนี้นะอ่าได้ประมาณนี้ แต่ก็ถือว่าแรงอยู่นะยังไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องเลเวลมัน โอเค อะไรประมาณนี้ครับผม อัพสกิลนี้ให้เต็มก่อนเลยมาถึง ลองลงมาเนี่ยก็ ไม่สิ เราต้องอัพสกิลหมู่ ให้ได้เยอะที่สุด ก็คือหาเลยครับ มีสกิลหมู่อะไรบ้าง สกิลหมู่สกิลนี้ถามว่าจำเป็นไหม ก็จำเป็นนะ แต่ว่า damage ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้น แถมแอนิเมชันนานด้วย ผมแนะนำก็สกิลต่อมาก็เป็นสกิลนี้ครับผม สกิลนี้แรงครับ อ่า สกิลนี้ก็เป็นอีกสกิลหมู่หนึ่งที่แรงนะ แล้วก็สกิลที่สมควรที่ว่าจะอัพก่อนเพื่อนเลยก็คือเดี๋ยวนะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่าสกิลนี้ครับผมสกิลนี้มี damage ที่แรงแล้วก็มี super armor ด้วยแถมมีคิหรือว่าสถานะประมาณ สามสิบ ถ้าเกิดคุณอัพสกิลพวกนี้เนี่ยหมดแล้วเนี่ย เอ่อต่อมาเนี่ยก็จะเป็นสกิล damage ครับผมก็คือสกิลหมู่เนี่ยส่วนมากหมดแล้วอ่าหนึ่งสกิลสองสกิลสามสกิลอ่านี่ก็จะเป็นสกิลหมู่ทั้งหมดเลยแล้วก็สี่สกิล อ่า ส่วนมากจะเป็นสกิลหมู่แล้วก็สกิลด้านหน้านะโอเคสกิลต่อมาเป็นสกิล damage สกิล damage เนี่ยก็จะเป็นสกิลที่ มี damage ที่เยอะนะมี damage ที่เยอะ แต่วงสกิลเนี่ยมันจะแคบไปหน่อยแต่ก็ถือว่าช่วยได้เยอะอย่างอย่างเช่นสกิลแตกร้าวครับสกิลแตกร้าวของฮัสซินเนี่ย มันแคบนะแต่ว่ามันแรงครับก็อัพสกิลหมู่เสร็จปั๊บแล้วก็มาอัพสกิลด้านหน้าแคบๆสกิลแตกร้าวแต่ว่ามี damage ที่แรงบอกเลยว่ามีประโยชน์นะสกิลนี้ อ่าถึงแม้ว่าวงมันจะแคบก็เถอะแต่สมควรที่ว่าจะอัพนะสกิลนี้ แถมใช้เลเวลน้อยด้วยไม่ใช่ว่าใช้เยอะเลยเนี่ยใช้ประมาณแค่ เอ่อเลเวล สี่สิบสามก็อัพได้สามขั้นแล้วนะสามขั้นนี้ก็เท่าไหร่แล้วว่า damage อะแรงนะ โอเคลองลงมาก็จะเป็นสกิลชำพวกสกิลอ๋อสกิลนี้ สกิลนี้ครับผมก็เป็นอีกหนึ่งสกิลที่เป็นสกิล damage แล้วก็สกิลด้านหน้าระยะไกลด้วยนะบอกเลยว่าแรงนะสกิลนี้ ให้อัพเป็น pattern แบบแบบนี้ครับผมต่อไปก็จะเป็นสกิลพวกสถานะ สถานะเนี่ยคือสกิลอะไรก็คือสกิลที่มี ที่มีนี่ฮะอย่างเช่นเดี๋ยวไม่เอาสกิลนี้ อ่ะอย่างเช่น เพิ่ม เพิ่มอัตรา critical สามสิบเปอร์เซ็นต์ไอ้สกิลพวกเนี้ย บอกเลยว่าถามว่ามันสำคัญไหมมันก็สำคัญนะเพราะว่ามันจะเพิ่ม อัตรา cri ของเราอะทำให้เราเนี่ยตีมอนได้แรงขึ้นโอเคอัพเป็น pattern แบบนี้ครับ แล้วก็อีกหนึ่งสกิลเลยที่ขาดไม่ได้แต่ว่าไอ้สกิลเนี้ยผมบอกว่าเป็นนอกเหนือจากสกิลอื่นนะเพราะว่าไอ้สกิลไอ้สกิลที่ผมจะบอกเนี่ยของฮัสซินเนี่ยมันเป็นสกิลที่อันดับหนึ่งเลยที่ว่าสมควรที่ว่าจะสมควรที่ว่าจะอัพเต็มก่อนเพื่อน ก็คือสกิลลมหายใจแห่งอาวครับหรือว่าสกิลพายุนั่นเองไอ้สกิลเนี้ยเนี่ยบอกเลยว่าซับมอนดีมากจริงๆเป็นสกิลทำมาหากินของฮัสซินเลยก็ว่าได้นะสกิลนี้สมควรที่ว่าจะอัพก่อนเลยครับ อ่าไม่ว่าจะแต้มคุณจะเหลือเท่าไหร่สกิลนี้ต้องเต็มก่อนเพื่อนฮะ อ่าสกิลทำมาหากินครับผม ส่วนสกิลสถานะเนี่ย เอ่อจะมีอีกหนึ่งสกิลที่สำคัญก็คือสกิลปากิจครับผม สกิลปากิจ ถ้าให้แนะนำก็ให้อัพถึงแค่ขั้น เอ่อขั้นสี่ครับขั้นสี่ ขั้นสี่เนี่ยมันจะโจมตีจะเพิ่มพลังโจมตียี่สิบหน่วยคือเยอะละ ส่วนไอ้ส่วนไอ้ขั้นจินเนี่ยยังไม่ต้องอัพครับยังไม่ต้องอัพอัพแค่ขั้นถึงขั้นนี้ก่อนทำไมถึงอัพถึงถึงขั้นนี้ก่อน เราเอาแค่พลังโจมตียี่สิบครับแล้วก็เอาแต้มทักษะ เนี่ยไปอัดอันอื่นแทนจะดีกว่าสกิลนี้ก็สำคัญนะสกิลนี้ เพราะว่ามันก็เป็นสกิลหมู่หนึ่งที่ combo ต่อกันได้ อ่า pattern ก็จะประมาณนี้ครับผมในการเอ่อใช้สกิลหรือว่า ในการใช้สกิลอะ <laughs> ในการอัพสกิลนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ จำง่ายๆเลยสรุปผมจะสรุปแบบคร่าวๆแล้วก็ง่ายๆเลยคืออัพสกิลหมู่มาก่อนสกิลหมู่ที่มี damage แรงๆนะอัพมาก่อนเลยลองลองจากสกิลหมู่เนี่ยให้อัพสกิลที่มี damage ครับผมอาจจะเป็นสกิลที่มี damage อย่างเช่นสกิลแตกร้าวอ่าไม่ใช่สกิลหมู่นะแต่ว่าแรงสกิลนี้แล้วก็สกิล สกิลสังหารนี่ก็แรงครับผมนะสกิลด้านหน้าแต่ว่าก็แรง อ่าอะไรประมาณนี้ส่วนสกิลที่มีสถานะเนี่ยก็จะเป็นสกิลพวกสกิลนี้ครับแต่ว่าไอ้สกิลพวกเนี้ยส่วนมากมันจะอยู่ในสกิลหมู่อยู่อยู่แล้วแหละสมควรที่ว่าจะต้องอัพก่อนมันก็จะมีสถานะ เอ่อเพิ่มอัตรา cri สามสิบอะไรประมาณนี้ครับ อ่าสถานะต่อมาก็จะเป็นนี่ฮะ อย่างที่บอกให้อัพถึงแค่สี่ขั้นพอเพื่อที่เราจะเอาพลังโจมตียี่สิบแค่นั้นเองนะ โอเค โอเคเทคนิคในการอัพสกิลเนี่ยก็น่าจะมีประมาณนี้นะสามารถเอาไปปรับใช้ได้กับทุกอาชีพเลยนะทุกอาชีพเลยไม่ใช่ว่าแบบเอ้ยอธิบายฮัสซินก็ใช้แค่ฮัสซินอาชีพเดียวไม่ใช่นะ อ่าอะไรก็ประมาณนี้ครับอ่าขอสรุปอีกทีย่อยๆเลยย่อยๆขอสรุปอีกทีหนึ่ง ก็คือเทคนิคการอัพสกิลเนี่ย การอัพสกิลเริ่มต้นเนี่ยก็คือเราอัพมาเพื่ออะไรเราอัพมาเพื่อฟาร์มมอนเป็นหลักครับหลายๆคนคงจะไม่อัพไปตีคนหรอกนะเพราะว่าแต้มน้อยอยู่ตีคนยังไงก็แพ้เขาอะ โอเคเราอัพสกิลมาเพื่อฟาร์มมอนเราต้องอัพสกิลหมู่ในการฟาร์มมอนไปก่อนอ่าอัพสกิลหมู่ครับเอาพยายามอัพสกิลหมู่ให้เต็มอ่าพยายามอัพอัพให้เต็มหาสกิลที่มันสำคัญสำคัญสกิลหมู่ที่สำคัญอัพให้เต็มครับรองลงมาคือสกิล damage จะเป็นสกิลด้านหน้าระยะไกลหรือว่าด้านหน้าระยะใกล้ๆแต่ว่าเป็นมีระยะกว้างก็ได้เหมือนกันขอแค่ให้มันมี damage เยอะๆก็พออย่างเช่นสกิลแตกร้าวอย่างที่ผมบอกไป อ่าสกิลสังหารก็เหมือนกัน อ่า ต่อไปก็จะเป็นสถานะไอ้เรื่องสถานะเนี่ย ถามว่ามันสำคัญไหมมันก็สำคัญนะถ้าเกิดเราเอาสถานะเข้ามามาในอยู่ใน combo ของเราได้เนี่ย เราก็จะโจมตีแรงขึ้นอย่างเช่นสกิลสกิลนี้ครับก็จะมีสถานะเอ่อเพิ่ม critical สามสิบเปอร์เซ็นต์ บอกเลยว่า critical สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะทำให้สกิลของคุณแรงขึ้นแน่นอนสมควรที่ว่าจะอัพเหมือนกัน แล้วก็ สกิลอีกสถานะหนึ่งคือ เพิ่มพลังโจมตียี่สิบก็สมควรที่ว่าจะอัพนะอัพแค่ สี่ขั้นก็พอเพราะว่าขั้นที่ห้าเนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของ damage เฉยๆนะ อ่าในเรื่องของ damage เฉยๆโอเคเทคนิคการอัพสกิลก็มีแต่เพียงเท่านี้นะจริงๆง่ายๆไม่ยากเลยนะฮะการอัพแบบนี้เนี่ยบอกเลยว่ามันตอบโจทย์ดีนะครับผมตอบโจทย์ดีสำหรับผู้เล่นใหม่แล้วก็คนที่มีทักษะน้อยมากๆนะเพราะว่าจะทำให้คุณเนี่ยฟาร์มสบายมากขึ้นส่วนในเรื่องค่าคุณเนี่ยรอให้ทักษะเยอะๆก่อนแล้วค่อยไปหลอยตูดชาวบ้านชาวช่องเขาก็ได้นะไม่ต้องรีบ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีแต่เพียงเท่านี้นะ ก็จะเป็นเทคนิคในการนี่แหละ เทคนิคการอัพสกิลนะสำหรับผู้เล่นใหม่แล้วก็คนที่มีค่าทักษะน้อยนะจ๊ะอ่าแถมให้อีกนิดถามเดี๋ยวมีคนถามเข้ามาอีกว่าไอพี่แล้วค่าทักษะไปหาที่ไหนพี่ดีที่สุด โอเค ตอนนี้ผมจะมาแนะนำประมาณ สอง สถานที่ครับที่ที่เอ้ยเดี๋ยวไม่สิสามสถานที่ที่ว่าเหมาะนะ คุณก็ไปเลือกกันเอาเลยว่าจะฟาร์มสถานที่ไหน โอเค สถานที่แรกครับผมคือสุสานอาหารครับสุสานอาหารเนี่ยจะอยู่โซนไฮเดลทางขวาล่างนะนะนะครับผมนะขวาล่างอาจจะอยู่ตรงนี้เลย สุสานอาหารเนี่ยบอกเลยว่าค่าทักษะก็ถือว่าค่อนข้างจะดีนะ แถมเงินค่อนข้างว่าจะดีมากๆด้วย เพราะว่ามีดิสโก้สองนะมีดิสโก้สองอยู่ โอเค ส่วนเรื่องเลเวลเนี่ยไม่ไม่เท่าไหร่ครับ แต่ว่าค่าทักษะโหดมากที่ตรงนี้ โอเค สถานที่ต่อมาครับ จะเป็นสถานที่เป็นโลงศพแล้วกันนะ ซึ่งไอสถานที่เนี้ยจะอยู่ที่ตรงนี้ครับผม โครงกระดูกตรงนี้เลย หรือว่าที่โหนดถ้ำมารีครับ สถานที่ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับเอ่อ monster ลุกขึ้นมาครับผม โกยขึ้นมาตีเสา หรือว่าตีหลุมศพนั่นเอง ก็คือมันจะออกแนวแบบว่าเหมือนมิวม็อกครับ แต่ว่าเราเนี่ยต้องปกป้องปกป้องหลุมศพครับ อ่าให้แล้วมอนเนี่ยมันก็จะโกยมาทำลายหลุมศพ บอกเลยว่าที่นี่แต้ม skill เยอะอยู่พอสมควรแล้วเรื่องของเลเวลเนี่ยบอกเลยว่าไม่น่าเกลียดนะ คนที่เลเวลยังไม่ถึง หกสิบเอ็ด เนี่ยสามารถมาฟาร์มที่นี่ได้ครับ บอกเลยว่าเลเวลไม่น่าเกลียด อ่าโอเค สถานที่สุดท้ายครับก็จะเป็นป่าโพลีครับป่าโพลีเนี่ยถามว่าดีไหมบอกเลยว่าแต้ม skill น่าจะเป็นสถานที่ที่ให้แต้ม skill เยอะที่สุดแล้วแหละ แต่ว่าเอ่อจำนวน monster เนี่ยถามว่ามันเยอะไหมมันก็เยอะนะ แต่ว่าสู้ที่โลงศพไม่ได้ ไอ้โลงศพเนี่ยจะเน้นความสบายครับ เพราะว่าไม่ต้องเดินไปไหนเลย อยู่รอบๆโลงศพแล้วก็ตีมันไปเรื่อยจบ แต่ว่าที่ป่าโพลีเนี่ยแต้มทักษะดีครับผมเงินถามว่าดีไหมพอได้แล้วกัน พอได้นะ พอได้ แต่ว่าวิธีการฟาร์มเนี่ยก็ต้องวิ่งหน่อยก็ต้องวิ่งหน่อย แถมคนเยอะด้วยนะ แถมคนเยอะด้วย โอเค ก็ลองไปพิจารณากันเอาดูนะว่าจะฟาร์มจุดไหน สาม จุดนี้ บอกเลยว่ามันก็ดีทั้ง สาม จุดแหละ อืม มันอยู่ที่คุณแหละว่าจะฟาร์มจุดไหน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะหมดแต่เพียงเท่านี้นะครับผมนะ ก็ไม่มีอะไรเยอะแยะมากมายนะ โอเคไปตอนเช้าด้วย โอเค ถ้าเกิดชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับผมนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไอสองไปแล้ว see you แล้วเจอกัน